fourteen อู้นี่ อืม สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีทำน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยผัดอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งก็ เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ก็จะมี โอเค how to make a dipping sauce แกกหลำเหนืองชำอ่าวันนี้เราก็มีอันนี้ครับขี้เพี้ยครับกาสิกจุย in cow stomach ซิกสะใส่จุงสะไซโบ แล้วก็จะตะไคร้เลมอนกลาส เกาซา กระเทียม garlic ตอย พริกสด fresh chili เอิร์เตย ใบมะกรูดซอย chop kaffir lime leaf ลาเซ็งกาเฟอร์ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต บดงอดเอ่อข้าวคั่วหรือข้าวเหนียวคั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น roasted rice โซยซางพริกป่น cayenne pepper ớt cayenne และก็น้ำปลา fish sauce เอ่อ nước mắm ปะมาดูวิธีทำเลยครับ การแรกเราก็นำพริกสดนะครับ ลงมาปั่นนะครับพริกสด <coughs> fresh chili ớt tươi กระเทียม garlic นะครับ <coughs> ตอย แล้วก็ตะไคร้นะครับ <coughs> lemongrass เกาซามามาปั่นด้วยกันเลยครับนี่ปั่นให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใครโขกได้ก็โขกนะครับนี่เลยครับโอเค ปั่นมาก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องให้ละเอียดมากครับ นี่เลยครับ โอเค เราก็ตามไปผัดเลย ตั้งไฟแล้วก็เติมน้ำมันเลยครับ น้ำมันพืชนะครับ add the cooking oil <coughs> เทมเซาถึกวัดนะครับ น้ำมันพืชลงไป แล้วตามด้วยนี่เลยครับที่ปั่นเอาไว้
ลงไปผัดเลยอือฮึ
ผัดให้หอมนะครับ เมื่อหอมแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยเลยครับ add chopper kaffir leaf หรือหลาเซงกาเฟอร์ ลงไปเลยผัดให้หอมนะครับ เทมวาว kaffir leaf พอผัดหอมแล้วครับ add garlic garlic in cow stomach จิกสะไซจงสะไซโบ this one ขี้เพียครับ ใส่ไปเลยพอผัดหอมๆนะครับ นี่ อันนี้กรองแล้วครับ รอรอให้มันหอม ปรุงด้วย add monosodium glutamate หรือผงชูรสครับ บดงอด ใส่ไปเลย แล้วก็ fish sauce น้ำปลา เนื้อหม่ำนี่แหละครับ ว่ารอให้เดือดนะครับ ส่วนพริกป่นกับข้าวคั่วนะครับ ใส่ทีหลังครับ ตอนมันเย็นนะครับ นี่เลย โอเค นี่ครับ สุกแล้วครับ พอสุกแล้วปิดไฟเลยครับ รอให้มันเย็นแล้วเราค่อยใส่ นี่แหละครับ พริกป่นและข้าวคั่วทีหลังนะครับ สุดท้ายครับ นี่ก็เย็นแล้วครับอพอเย็นแล้วก็ใส่พริกป่นเลยครับ cayenne pepper เอิร์ธ cayenne เอิร์ธ cayenne นี่ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ข้าวคั่ว roast roasted roasted sticky rice โซยซาง อ่ะ สุดท้าย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่แหละ น้ำจิ้มแจ่วเพี้ยผัดหอมมากครับ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวของขี้เพี้ยเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ cow stomach นี่เป็นดอกจอกครับพี่น้อง ดอกจอกตุ๋นไว้เรียบร้อยละ อ่ะ ดอกจอกตุ๋น ซาไซโตอังกัว บอ โคชแนสวัสดีครับ มา มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่น้ำจิ้มแจ่วไว้ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรของครัวชัวร์แนแซ่บแน่นอน อันนี้พี่น้อง ดอกจอกที่ตุนเอาไว้ มา มาเลยครับด้วยทั้งแก่ทั้งแก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูชา ทั้งอ่า อ่าไต้หวันญี่ปุ่นนะครับเด้อทัวร์ยุโรปฝั่งเอเชียแล้วก็อเมริกามากินนำกัน Hello my friend from all around the world, come join me today. I have a boiled cow stomach with the dipping sauce. Let's eat delicious together. <laughs> Xin chào anh em Việt Đến ăn dạ dày tổ ăn cua bò và nướng chấm ngon với nhau. มาพี่น้องพี่ <laughs> มามากินนำกันได้ครับเด้อ อ่ะ มื้อนี้สิบ่ละบ่หลายละ มา Để qua xỉu nhau đấm cặp dâu baพี่น้องจวด อ่ะ อืม ก็นำมันตัวเอ้ย น้ำจิ้มหอมหลายพี่น้อง ไม่ได้กลิ่นขี้เพี้ย อืม แบบ เนาะพิธี สี่ five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen อุอุอุอย่าลวงอย่าลวง <laughs> หาทำพิธีกันพี่น้อง thirteen อ่ะเพิ่มมือละเม็ด fourteen อู้นี่ อืม อืม ครับ สำหรับผมเผ็ดอยู่ครับเผ็ดนิดเดียว รู้สึกว่าจะเผ็ดเผ็ดนิดหน่อย เพราะโดนหมักนะพี่น้องนะ อืม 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 ผมตุ๋นสองชั่วโมงนะครับพี่น้อง อืม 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 จวดมา อืม โอ้ เล่าเลยคักๆกับพี่น้องที่สิบปุ่นอ่ะ อืม งั้นหลับ ลุงเล็กน่ารักแล้ว เขาซื้อได้ครับตลาดวัดโพชัยอยู่หนองคายครับ เจเขาจะขายตอนเช้าอยู่ดูอัน หน้าฟอร์มสิเจ๊ตุ๋ย ของเขาสดมาก <coughs> เจกับลูกสาวคนสวยขายอยู่ที่นั่นครับ อืม ครับ อืม อืม ขม อำลำ อืม ข้าวพลัง อืม ถ้าไปกินข้าวยังอ้วนนะพี่น้อง อืม ครับ Delicious. I boil it for two hours. This one. อืม อันนี้เห็ดเผือนะคุณจุ๋ย กินแซ่บแบบนัวกับปีโป้ น้องพี่จ่าเด้อ เดี๋ยววันจะมาซิมครับ พรุ่งนี้แหละ อืม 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 มา หมดไหมเนี่ย คือส่งแหนนทองใช่ไหมพี่น้อง อืมครับ อืม ไม่หมดเอาไว้กินต่อ มันแน่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องฝืน อ่ะสุดท้ายท้ายสุด อืม อร่อยมาก อืม มาพอละไม่หมดไม่ไหว นี่คือหนึ่ง <laughs> สะใจบ่ สุดยอด the best this one very delicious งอนหลำอ่ะมื่อนี้ผมพ่อสิมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมเอามื้อแซ่บมื้อเด็ดไปกินให้เบิ่งไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาววีเซนบ๊ายบายขับเอิญเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> โอ้เริ่มเผ็ดแล้วบ๊ายบาย